ในการทำเว็บนะครับของ PowerPage นะครับ เราสามารถเข้ามาทำได้ที่ make dot powerpage dot microsoft dot com นะครับ แล้วเราก็สามารถเอ่อ create เว็บไซต์ใหม่ขึ้นมาได้นะครับ โดยการกด create site นะครับ อ่ะเราก็จะขึ้นเป็นเอ่อ เทมเพลตต่างๆ ที่มีในระบบนะครับ เราก็เลือกดูนะครับว่าเทมเพลตไหนมันอาจจะเข้ากับธีมที่เราต้องการนะครับทำให้เราอาจจะไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับ หรือถ้าเราบอกว่าเทมเพลตไม่ถูกใจเลยนะครับ เราอยากเริ่มตั้งแต่เริ่มทำเองทุกอย่างก็เลือก blank page ได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นเทมเพลตนี้นะครับ design ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็จะโชว์นะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ว่าเทมเพลตนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ mobile นะครับ ดูบนมือถือเป็นอย่างไรนะครับ บนคอมพิวเตอร์เป็นอย่างไรนะครับ ผมพอใจกับเทมเพลตนี้ผมจะกด choose this template นะครับ เขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเว็บนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราเขาก็จะเอ่อให้เราตั้ง address นะครับ ที่เป็นเหมือนโดเมนเป็นชื่อเว็บไซต์ว่าเวลาคนจะเข้าเว็บเนี่ยเขาต้องพิมพ์ว่าอะไรนะครับ โดยที่มันจะเอ่อตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นชื่อที่เราตั้งตามด้วย dot power app portal dot com นะครับ เป็นโดเมนแบบนี้นะครับ กรณีที่เราต้องการใช้โดเมนนะครับ เช่นเอ่อ contoso pharmaceutical dot com นะครับ เป็นโดเมนของเราเองเราสามารถทำได้ แต่ว่าเราเอ่อก็ไว้ทำหลังจากที่ดีไซน์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นแบบนี้ไปก่อน เสร็จแล้วก็คลิกที่ Done ตรงนี้นะครับอ่าแล้วระบบเขาก็จะทำการสร้างเว็บไซต์ใหม่ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังเอ่อตัวเว็บไซต์ setup ต่างๆ ให้เราเพื่อที่พร้อมเอ่อพร้อมให้เราเข้าไปแก้ไขนะครับอ่าตรงนี้มันอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะประมาณสัก สิบ นาที สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเอ่อผมได้เตรียมไว้อีกตัวหนึ่งนะครับเอ่อผมเตรียมไซต์ไว้แล้วนะครับ ชื่อว่า Quick Seminar นะครับ ผมจะกด edit เข้าไปนะครับ ส่วนตัว Contoso ของเราเนี่ย ก็อยู่ด้านบนนะครับ มันกำลังเตรียมอยู่นะครับ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ กด edit ผมจะกด edit เข้าไปนะครับ มันก็จะพาเข้าสู่หน้าดีไซน์ของ PowerPage นะครับ โดยธีมที่ผมเลือกตอนแรกนะครับ ก็จะเริ่มต้นมาเออเป็น เริ่มต้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีหน้าต่างๆประมาณนี้นะครับ ตรงที่เรากำลังดูอยู่คือหน้า Preview นะครับ ที่เป็นหน้า Preview ว่าเราทำเสร็จแล้วเว็บไซต์เราจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงเวลาเราแก้ไขเนี่ยเราก็จะแก้ผ่านตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ส่วนอื่นกันก่อนนะครับ เครื่องมือต่างๆ เอ่อเริ่มจากด้านบนนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าชื่อเว็บไซต์ที่เรากำลังแก้เอ่อกำลังแก้อยู่นะครับ เป็นเว็บไหนนะครับ มีเป็น private หรือว่าเป็น public เว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีปุ่มให้กด preview นะครับ กรณีที่เราต้องการดูเว็บนี้เอ่อดูเว็บนี้ของเรานะครับ ว่าเวลา user เข้าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็กด preview ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะขึ้นให้ผมล็อกอินเนื่องจากว่าเว็บของเราเนี่ยตอนนี้เราไปตั้งเป็น private อยู่ต้องล็อกอินก่อนถึงจะดูได้นะครับ มันก็เลยให้ผมล็อกอินนะครับ แต่หลังจากที่เราถ้าเราบอกว่าเราตั้งเป็น Public แล้วนะครับ ทุกคนก็จะเข้าดูได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าตาเดียวกันกับที่เราเห็นในตัวดีไซน์เลยนะครับ หรือเราจะสแกน คิว อาร์ code นี้นะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือของเราเพื่อดูว่าเว็บนี้นะครับ บนมือถือมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันเอ่อ responsive เปลี่ยนขนาดตามหน้าจอมือถือของเราไหมนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะมีปุ่ม Sync นะครับ ถามว่าปุ่ม Sync ตรงนี้ไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีที่เรามีการแก้ไขอะไรก็ตามนะครับ แก้ไขข้อความแก้ไขรูปนะครับ และเราต้องการให้มันมีผลทันทีนะครับ ก็คือให้มันให้คนที่เขาเข้าเว็บเนี่ยเขาเห็นนะครับ เราก็จะกด Sync เพื่อเป็นเหมือนการอัปเดตการตั้งค่าต่างๆ ให้เป็นอัปเดตล่าสุดตามที่เราได้แก้ไขนะครับ อันนี้หน้าที่ปุ่ม Sync นะครับ ส่วนแท็บด้านซ้ายตรงนี้ลงมานะครับเอ่อแท็บแรกคือแท็บเพจนะครับ แท็บเพจเนี่ยก็จะบอกนะครับว่าในเว็บของเรามีเพจมีหน้าอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากหน้า Home นะครับ มีหน้าเอ่อหน้าเพจนะครับ แล้วก็มี sub page ที่เป็นหน้าย่อยๆแบบนี้นะครับ sub page หนึ่ง sub page สอง มีหน้า Contact นะครับ เราสามารถกดไปดูได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Other Page นะครับ ที่อาจจะเป็นหน้าที่เอ่อเอาไว้แสดงกรณีที่ User ที่เข้าเว็บพยายามจะเข้าหน้าที่เขาไม่มีสิทธิ์เข้าถึงยกตัวอย่างเช่นเอ่อหน้า Supplier เมื่อกี้ ถ้าเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ พยายามจะเข้าเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้า Access Deny แบบนี้นะครับ เราก็ดีไซน์หน้านี้ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงหน้าที่ not found นะครับ user ไปเข้าหน้าอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่มีอยู่ในเว็บของเรานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ดีไซน์ตรงนี้ได้ รวมไปถึงการเพิ่มหน้าเพจต่างๆ ก็ทำได้จากเมนูตรงนี้นะครับ ถัดลงมาในส่วนของ Styling นะครับ Styling จะเป็นการเลือกธีมเลือกสีนะครับ ว่าเราต้องการจะคุมโทนเว็บของเราให้มันเป็นธีมประมาณไหนนะครับ อย่างเช่นเป็นเอ่อเป็นสีต่างๆนะครับ ผมลองกดดูนะครับ มันก็จะมีผลแล้วก็เปลี่ยนให้ทันทีเลยนะครับธีมอาจจะมืดๆนะครับนีออนนีออนหน่อยแบบนี้สีเหลืองอะไรแบบนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่ายังไม่ถูกใจนะครับธีมตรงนี้สีไม่ถูกใจเลยนะครับ เราก็สามารถมา Custom เปลี่ยนสีเองได้นะครับ ตรงนี้เลือกเป็นเฉดเลยนะครับ จะเอาสีแดงนะครับ เพิ่มสีเขียวเข้ามานิดนึงนะครับ อ่ะอะไรแบบนี้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ เปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ ว่าเป็นสีอะไรนะครับ ฟอนต์นะครับ ว่าฟอนต์ในเว็บเนี่ย ฟอนต์ที่เป็น title จะมีลักษณะยังไง ฟอนต์อะไร ขนาดเท่าไหร่ เป็นตัวหนาหรือไม่ สีอะไรนะครับ อันนี้ เราไล่ปรับได้หมดเลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีตัวที่เป็น button นะครับ ปุ่มนะครับ ว่าปุ่มเนี่ยมีลักษณะยังไง อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันเป็นปุ่มสีน้ำเงิน ตัวอักษรสีขาวนะครับ เราบอกว่าเราอยากได้ปุ่มสี สีเขียวนะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วมันก็อัปเดตให้เราดูเรียลไทม์เลยนะครับ ปุ่มสีส้มนะครับ อ่ะตรงนี้ก็ ลองเลือกปรับดูได้นะครับ ตามที่เราต้องการ โอเคนะครับ แล้วก็มีการปรับพวก margin กับ spacing นะครับ ก็คือปรับว่าเอ่อ section ต่างๆ ในหน้าเว็บของเราองค์ประกอบนะครับ มันจะเบียดหรือมันจะห่างกันแค่ไหนระยะเท่าไหร่ก็ปรับอันนี้แล้วแต่ว่าความสวยงามที่เราต้องการนะครับ ปรับได้เลย จากอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหลักๆของหน้า Styling นะครับ หลักๆก็คือเอาไว้ Control ธีมของเว็บเรานะครับ สีกับฟอนต์อะไรพวกนี้หลักๆนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ คือส่วนของ Data นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะแสดงให้เราเห็นนะครับว่า เว็บของเรานะครับ มีตัวมี table นะครับ มีฐานข้อมูลอะไรที่ใช้อยู่บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้มันสร้างให้เองนะครับ เป็นฐานชื่อฐานข้อมูลชื่อ feedback นะครับ แล้วก็รวมไปถึง table ต่างๆ ที่มีอยู่ในระบบของเรานะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ สามารถเอาเข้ามาใช้ก็ได้นะครับ ถามว่า table ตรงนี้มาจากไหนนะครับ มันก็คือ table ของตัว Dataverse นั่นเองนะครับ ที่ผมได้บอกไปว่าเขาเป็น Cloud Database ที่ตัว PowerPlatform เนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อ table ของตัว Dataverse นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะได้กลับมาลองสร้าง table ลองอะไรกันแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็น overview ให้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับ ถัดลงมาคือ Setup นะครับ Setup ตรงนี้ก็จะเป็นเชิงในส่วนของเหมือนมุมหลังบ้านแล้วนะครับ เอาไว้ตั้งค่าไซต์นะครับ ตั้งชื่อเว็บไซต์ เอาไว้แก้ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์นะครับ เอาไว้จัดการการอัปเกรดต่างๆนะครับ รวมไปถึงในกรณีที่เราทำเว็บเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการที่จะเอาเว็บเราเอ่อ go live นะครับ ก็คือจะใช้งานจริงนะครับ แล้วเขาก็มีเช็คฟังก์ชัน checklist ต่างๆนะครับ ว่าเราทำโน่นนี่นั่นครบหรือยังนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่step การ go live นะครับ ก็มีตัวช่วยตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Identity Provider นะครับ กรณีที่เว็บของเรามีการล็อกอินนะครับเอ่อ PowerPage เนี่ยก็รองรับการล็อกอินจากหลาย ๆ บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Local Sign In อันนี้คือที่เป็นสมัครผ่านอีเมล Username Password ปกตินะครับ แล้วก็ Azure เอ ดี นะครับ Azure Active Directory ตัวนี้ก็คือการล็อกอินแบบเหมือนที่ผมล็อกอินเข้ามาในตอนแรกนะครับ หรือจะเป็นการล็อกอินผ่านตัวอื่น เช่น Facebook LinkedIn Google Twitter Microsoft ที่เป็นแอป Hotmail แอป Outlook อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรือถ้ามันไม่มีในนี้นะครับ เรามีเราก็สามารถกด New Provider นะครับ แล้วก็เลือกวิธีการยืนยันต่างๆ เพื่อผูกเข้ามาได้นะครับ เรียกได้ว่าครอบคลุมน่าจะแทบทั้งหมดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบริการที่มีสามารถเอามาทำล็อกอินกับตัวนี้ได้นะครับ ลงมานะครับก็จะเป็น Table Permission นะครับ เป็นตัวที่ระบุว่าเออเป็นตัวกำกำหนด permission นะครับว่ากลุ่มไหนนะครับจะสามารถเห็นข้อมูลใน Table ไหนได้บ้าง หรือกลุ่มไหนจะสามารถเขียนข้อมูลลบข้อมูลใน Table ไหนได้บ้างนะครับ ก็จะสามารถจัดการได้จากหน้าตรงนี้นะครับอ่าซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะกลับมาใช้มันอีกรอบหนึ่งในตอนเราทำในส่วนของเรื่อง Table นะครับ ถัดลงมานะครับ Site Visibility นะครับ ตรงนี้ก็หลักๆเอาไว้ตั้งเอ่อเอาไว้ตั้งค่านะครับว่าเว็บของเราเนี่ยเป็น private หรือเป็น public นะครับ ถ้า private ก็คือเฉพาะคนที่ล็อกอินเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถเข้าดูเว็บของเราได้นะครับ หรือถ้าเป็น public นะครับ ทุกคนจะสามารถเข้าเว็บของเราได้หมดเลยนะครับ แต่ทั้งนี้อาจจะมีบางหน้าที่เดี๋ยวเราจะตั้งค่าบอกว่าเออมันมีทั้งหน้าที่เห็นได้ทุกคนกับหน้าที่ต้องล็อกอินก่อนถึงจะเห็นอันนี้ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเบื้องต้นผมจะตั้งเป็น Public ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กด sync ตรงนี้เพื่ออัปเดตการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ดีไซน์ตัวเว็บกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราน่าจะทำความรู้จักกับเครื่องมือพวกนี้ไปพอสมควรนะครับ ผมจะเปิดเอ่อหน้าเว็บที่ทำเสร็จแล้วขึ้นมาเทียบนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีตัวเอ่อมีให้เห็นภาพนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ โดยผมก็จะเอ่อเริ่มจากด้านบนนะครับ ที่เป็นแท็บเมนูตรงนี้มีโลโก้อะไรพวกนี้ไล่ลงมานะครับ อันนี้คือหน้าเว็บที่ทำเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ เรากลับมาที่เว็บของเรานะครับ เราบอกว่าเราต้องการโลโก้บริษัทอยู่ตรงนี้นะครับ เออมันก็มี image อยู่แล้ว แต่มันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเป็นรูปกลมๆเนี่ย ผมไม่ต้องการรูปนี้นะครับ ผมก็จะกดเปลี่ยนรูปนะครับ แล้วก็ อัปโหลดเป็นรูปของผมขึ้นไปเองนะครับ เดี๋ยวผมขอหาไฟล์รูปสักครู่หนึ่งนะครับ เอ่อสักครู่หนึ่งนะครับ โลโก้คอนโตโซโอเค เราอัปโหลดนะครับ อ่าเราก็จะได้รูปมาอยู่ในตรงนี้นะครับ โลโก้ของเรา เราก็กดโอเค เอารูปมาใส่ได้เลยนะครับ ถ้าต้องการปรับขนาดก็ง่ายๆนะครับ ก็ลากขยายได้แบบนี้เลยนะครับ เราได้โลโก้บริษัทแล้วนะครับ ข้างๆตรงนี้มันมีเทคที่เป็นชื่อบริษัทอยู่ เราบอกว่าโลโก้ของเราเนี่ยความหมายมันก็สื่อมันก็เห็นถึงชื่อบริษัทอยู่แล้ว เราไม่ต้องการตรงนี้นะครับ ก็เลือกนะครับ แล้วก็ delete ออกไปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ส่วนไอเมนูตรงนี้เดี๋ยวมันจะอัปเดตให้เองตามจำนวนเพจต่างๆในหน้าเว็บของเรา เราไม่ต้องไปแก้ไขมันนะครับ ถัดลงมานะครับ ผมต้องการเป็นข้อความที่เป็นลักษณะเหมือนเออเป็น welcome message นะครับ ว่าเราจะแนะนำบริษัทเรายังไงกับเอ่อ moment แรกที่คนเข้าเว็บของเรามานะครับ เอ่อก็จะเป็น ตรงนี้อาจจะใส่รูปนะครับ เป็นรูป background ที่เป็นคุณหมอเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะ add รูป เป็นภาพนี้นะครับ อ่ะรูปคุณหมอเราก็เป็น background ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เอ่อไอ้รูป ตรงนี้ที่มันเป็น template มาให้เนี่ยนะครับ แดงๆน้ำเงินเนี่ยมันบังหน้าคุณหมอนะครับ ผมไม่ต้องการรูปตรงนี้ ผมก็ delete ออกนะครับ delete ออกไปแล้วไอ้กล่องตรงนี้มันบีบเตี้ยลงมานะครับ ตัวเอ่อตรงนี้รูปมันขาดไปนิดนึงนะครับ ผมก็ปรับขนาดตรงนี้จากการ setting นะครับ ปรับขนาดมันขึ้นนะครับ อ่าก็สูงขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อความนะครับ อาจจะเป็นชื่อบริษัทนะครับ แล้วก็เป็นข้อความแบบสโลแกนอะไรเล็กๆน้อยๆข้างล่างนะครับ เขียนอาจจะประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการปรับฟอนต์ปรับอะไรก็สามารถเลือกได้ตามความสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะมีปุ่มที่ เอ่อเอาไว้กดนะครับ อาจจะเป็นปุ่ม Our Story นะครับ เอาไว้อ่านเรื่องราวประวัติของบริษัทเหมือนที่หลาย ๆ เว็บชอบมีนะครับ กดแล้วจะให้ไปไหนนะครับ ก็เลือกได้ว่าจะให้ไปที่เพจไหนในหน้าเว็บของเรานะครับ หรือไปที่ลิงก์ด้านนอกเป็นเว็บไซต์ด้านนอก เป็นบทความด้านนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมขอใส่ไว้เป็นหน้า home ก่อนแล้วกันนะครับ ปุ่มมันติดกับข้อความเกินไปนะครับ ผมก็บอกว่าผมต้องการ space เพิ่มหน่อย ผมก็ใส่ spacer นะครับ ขนาด สูง สามสิบ นะครับ อ่า มันก็จะ ยืดออกมาแบบนี้นะครับ เอ่อ เราจะลองกด sync นะครับ กด sync ตรงนี้ และกลับมาที่หน้าเว็บ เอ่อ เราจะลอง preview นะครับ ว่ามันได้หน้าตายังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ หน้าเว็บของเรานะครับ ก็ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ เป็นหน้าตาเดียวกันกับที่เราเห็นในหน้าดีไซน์เลยนะครับ เมื่อเรากด sync ทุกอย่างจะอัปเดตทันทีเป็นเรียลไทม์นะครับ ดังนั้นเราสามารถ เอ่อ ทำไปแก้ไปได้เลยนะครับ ถัดลงมานะครับ ผมอาจจะต้องการวิดีโอนะครับ อาจจะเป็นวิดีโอผู้บริหารมาพูดแนะนำบริษัท หรือวิดีโอพาทัวร์โรงงานอะไรแบบนี้เหมือนที่หลาย ๆ ที่ก็จะชอบใส่กันในเว็บนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ผมจะเพิ่ม section ใหม่เข้ามาตรงนี้นะครับ เป็น section แบบหนึ่งต่อสามนะครับ ฝั่งขวานะครับ ผมต้องการเป็นวิดีโอนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาวิดีโอ YouTube หรือ Microsoft Stream หรือวิดีโอลิงก์อื่นๆนะครับ ในที่นี้ผมขอใส่จาก YouTube นะครับ เดี๋ยวผมขอหาวิดีโอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กำหนดค่าเพิ่มเติมได้นะครับว่า เอ่อจะ ให้มัน auto play นะครับ ไม่โชว์ ไม่อนุญาตให้เขากรอวิดีโอนะครับ อ่ะวิดีโอมันก็จะ auto play แบบนี้นะครับ ข้างๆนะครับ เรายังมีพื้นที่อยู่ เราก็สามารถแทรกข้อความได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็น เอ่อ ข้อความโปรโมทนะต่างๆนะครับ เขียนอะไรก็สามารถเขียนได้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลย โอเค เราได้สองส่วนสอง section แล้วนะครับ เรากรณีที่ต้องการเพิ่ม section อื่นๆ เราก็สามารถกด new section นะครับ เลือกรูปแบบแล้วก็เพิ่มไปได้เรื่อยๆนะครับ เอ่อหรือถ้าเราบอกว่าไอ้ section introduction section ตรงนี้มันต้องอยู่ข้างบนวิดีโอนะครับ ผมก็กดเลือกแล้วก็ move up ดันมันขึ้นไปได้เลยนะครับสลับตำแหน่งกันง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่ในที่นี้ไอ้ตรง introduction เนี่ยผมไม่ต้องการนะครับ ผมก็จะ delete เขาออกนะครับ ถ้าลุกมานะครับ ตรง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับ ผมอาจจะเอาเป็นเอ่อ success story นะครับ ของบริษัทเราว่าเรา เอ่อมีเรื่องราวอะไรที่อยากจะแชร์เด่นๆบ้างนะครับ ผมก็จะเอามาโชว์ตรงนี้นะครับ แต่มันเป็น ลักษณะลอยๆมาแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไร ผมต้องการ text box ด้านบนที่บอกว่าเนี้ยเป็น story นะครับ ก็เอ่อผมจะ add section นะครับ แล้วก็ add text เขียนเป็น success story แบบนี้ก็ได้นะครับ สูงไปนิดนึงนะครับ ก็ตั้งค่าได้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เขียนข้อความนะครับ ก็สามารถเขียนได้เลย ขยับรูปนิดนึงนะครับ นี่ก็เขียนบรรยายไปเลยนะครับ เคลมเลยว่าเป็นวัคซีนโควิดเจ้าแรกนะครับ อันนี้เป็นบริษัทสมมุติอยู่แล้วนะครับ เราก็เคลมไปได้เลย ตรงนี้อื่นๆนะครับ ถ้าเราต้องการปรับนะครับ เราก็สามารถปรับอะไรต่างๆเองได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวหน้านี้นะครับ เราอาจจะเหลือปรับแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่ส่วนที่เป็นแบบฟอร์มภายในนะครับ แบบเอ่อ supplier form นะครับ ที่ให้ supplier มาดูข้อมูลต่างๆ เหมือนที่ผมได้โชว์ไปในชิ้นงานตอนแรกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะครับ ผมขอเบรกสักประมาณ เอ่อสิบนาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันในตอน สิบเอ็ดโมงสิบนาทีแล้วกันนะครับ